สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ ทำหวยให้ชมนะ วันนี้ก็ เรามาดูเลขวิ่งจากเลขล่างนะเลขติดสี่ตัวเอาล่างมาทำติดบนล่างนะติดมาหลายงวดแล้วนะครับผม เอาล่างเดินไปเฉยๆสักสี่ตำแหน่งนะ ก็จะติดบนล่างแล้วก็มีสูตรทำให้ชมด้วยนะฮะ เอาติดแบบไหนตามรับชมเลยครับผม เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม อ่าตัวเลขแทนกันนะ อันนี้เป็นความรู้ตันกะความรู้นะ อ่าในการแบ่งแขนงนิ้วมือของมนุษย์นะสัมพันธ์กับการนับอย่างยิ่งยวดนะ เวลานับแล้วจะต้องเอานิ้วโป้ง มาวางที่นิ้วชี้แล้วก็นับหนึ่งนะวางที่นิ้วนางก็นับสองวางที่นิ้วกลางก็นับสาม วางที่นิ้ว ชี้ก็นับสี่นะยกนิ้วโป้งขึ้นก็นับห้านั่นเห็นไหมนะฮะ พอมาวางนิ้วก้อยก็นับหกพอวางนางนิ้วนางก็นับเจ็ดวางนิ้วกลางก็นับแปดวางนิ้วชี้ก็นับเก้า ยกโป้งขึ้นอีกทีสองก็ นับสิบนั่นเห็นไหมฉะนั้นตันกะ ฝ่ามือของมนุษย์น่ะนิ้วมือของมนุษย์จึงเกี่ยวข้องกับการนับโดยตรงนะฮะ ซึ่ง มันสร้าง การสัมผัสนับของมนุษย์ได้นะฮะ พอนับครบครบไปจำนวนแล้วก็ สามารถนับได้ทีละห้านับได้ทีละสิบ ทีละร้อยทีละห้าร้อยทีละพันอะไรอย่างเงี้ย นะเกิดจาก การใช้นิ้วห้านิ้ว นะครับผม เรามาตามว่าเลขวิ่งจากหน่วยล่างเข้าบนล่างได้ยังไงนะ นี่หน่วยล่างนะ จากหน่วยล่างอ่าหลักหน่วยล่างนะยกมาเลย สามศูนย์นะ อ่าเราเอาหน่วยตรงไหนทำนะเอาหน่วยตรงไหนทำก็เอาศูนย์นี่แหละนะเป็นหลักหน่วย เอามาทำนะ ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ เอาไปอีกเอาแค่นี้นะ แต่ว่าเราเขียนสี่ใส่ตรงนี้อ้าว ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้า สี่ห้าหก สี่เหมือนเดิมนะห้า หกเจ็ด แปด ไม่บังนะ เขียนอย่างนี้นะครับผม มันจะเข้าบนเข้าล่างได้ยังไงชมนะ ถ้าเราสแลชเลขนะ เราจะสแลชเลขได้อย่างนี้นะศูนย์ห้า เดี๋ยวจะบังนะครับผม หนึ่งหก สองเจ็ด สามแปด สี่หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่ไม่เอาเอาข้างนี้ข้างเดียวนะ อ่าจะสังเกตได้ว่าตัวเลข ไปเข้า เข้าบนนะหกศูนย์ห้า งวดถัดไปนะครับผม แล้วก็เข้าหนึ่งหกล่างนะฮะ ฉะนั้นเลขวิ่ง ที่ถูกกำหนดไว้นะ ศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์จึงมาบนนะฮะ แล้วก็หนึ่งมาล่างนะฮะ เห็นไหมครับผม อ่าสมมติว่างวดนี้ งวดสิบหกกคที่จะถึงนี้นะจะมาเหมือนเดิมไหมเราก็เอาหนึ่งหกมาทำนะ อ่าชี้มาทางนี้นะปั๊บ หนึ่งหกมาทำ เอาหลักหน่วยมาทำนะ หกเจ็ดแปดเก้า ขีดเส้นไว้ศูนย์ เอาศูนย์มาตั้งตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตั้งตรงนี้ ขีดเส้นอ่าทีนี้ เราได้หลักการมาแล้วเราก็จะสแลชสแลชลองดูนะครับผม มันจะแลดแลดไปทางไหน ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์ อ่าสแลชมาทางนี้นะปั๊บปั๊บปั๊บอ่าเรากลับด้วยนะ หนึ่งหก สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า อ่าถ้าสแลชไปทางนี้นะศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด สองเก้า สามศูนย์นั่นเห็นนะ อ่าเราก็กลับด้วยนะครับผม กลับตัวเลขหนึ่งหกก็จะเป็นสักหกหนึ่ง สองเจ็ดก็เจ็ดสอง สามแปดก็แปดสามสี่เก้าก็เก้าสี่ ศูนย์เจ็ดก็เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดก็แปดหนึ่ง สองเก้าก็เก้าสองศูนย์สามก็สามศูนย์นะ อ่าเรามาดูกลุ่มเลขนะ กลุ่มบอกไปหมดแล้วในกลุ่มนี้นะหนึ่งหกหกหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสอง ออกไปหมดแล้วนะกลุ่มนี้ ที่เหลือเหลือเหลือเฉพาะกลุ่มนี้นะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดก็ยังไม่ออกนะสองเก้าเก้าสองนะสามศูนย์ออกไปแล้ว นะ เหลือกลุ่มนี้ก็รอผลนะ สิบหกกค หกหก อ่ารอผลว่าจะมาตามนี้ไหมนะ หรือใครจะชอบกลุ่มทั้งนี้ด้วยก็ไม่ว่ากันนะ อาจจะมีตัวเลขล่างอยู่ ทางกลุ่มทางนี้ก็ได้นะนี่นี่นี่ นะ อ้าวตกลงเลขวิ่งประจำหลักนะวิ่งที่หลักไหนนะหกเจ็ดแปดเก้า เอามาหมดเลยหกเจ็ดแปดเก้านะ ติดหมดเลยนะ สามศูนย์ไม่มีนะหกเจ็ดแปดเก้าติดหมดเลยเจ็ดติดแปดติดเก้าติดแปดติดเก้าติด ถ้าเอาแปดกับเก้าก็มีแค่ชุดนี้กับชุดนี้เท่านั้นเองนะแปดตัว กลับให้พร้อม วิ่งนะฮะ หกเจ็ดแปดเก้าจะต้องมาบนล่างแน่นอนนะครับผม ฉะนั้นเลขที่จับคู่กันเนี่ยกลุ่มนี้นะหรือกลุ่มฝั่งนี้ก็จะต้องมาบนล่างแน่นอน มาที่ตัวไหนบ้างครับหกเจ็ดแปดเก้าตามเลขวิ่งนะ เหมือนเหมือนฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสามติดหมดเลยนะศูนย์หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ ไอ้หกหนึ่งสองเจ็ดออกไปแล้วนะ ใจความสำคัญเนี่ยเหลือเหลือเฉพาะแปดเก้ากับสามสี่ใส่กันนะเหลือแค่มุมนี้นะ อ่ะเลขวิ่งจากหน่วยล่างเข้าบนล่าง คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องแคปหน้าจอไว้นะ เตรียมตัวไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกจากแผงนะ ใครเจอสามแปดก็เอาสามแปดใครเจอแปดสามก็แปดสามใครเจอสี่เก้าก็เอาสี่เก้าใครเจอเก้าสี่ก็เก้าสี่ หรือใครจะไปชอบหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองเก้าเก้าสองก็ไม่ว่ากันนะเป็นตัวเลขที่สวยงามทั้งสิ้นนะครับผม แต่สำหรับหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยออกไปแล้วสองเจ็ดเจ็ดสองก็ออกไปแล้วแม่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ยังไม่มานะออกนานนานนู่นนะหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ยังไม่มานะอาจจะมาล่างได้ แต่สำหรับสามศูนย์ศูนย์สามก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่งวดนะออกไปแล้วเหมือนกัน นะครับ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากกับคลิปที่มีชื่อว่า เลขวิ่งจากหน่วยล่างเข้าบนล่างได้นะฮะประกบคู่ให้ก็มีแค่นี้ อ่ะมืดพอดีไปแล้วไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม